ภาพวาด Marguerite Gachet au piano ของวินเซนต์ แวนโก๊ะในปี 1890 เป็นภาพสีน้ำมันที่อุดมไปด้วยสัญลักษณ์สำคัญ โดยมี Marguerite Gachet เป็นตัวเอก ซึ่งภาพนี้เน้นการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกภายในมากกว่าความเหมือนจริง สัญลักษณ์หลักประกอบด้วย เปียโน ที่เป็นตัวแทนของความรักในดนตรีและความสงบภายใน ชุดกระโปรงสีม่วงอมแดงที่สื่อถึงความหรูหรา และอาจรวมถึงความรู้สึกส่วนตัวของศิลปิน พื้นหลังสีเขียวมีจุดส้ม และพรมสีแดงมีจุดเขียว ซึ่งเป็นการใช้สีคู่ตรงข้ามอย่างชัดเจน เพื่อสร้างพลวัตทางอารมณ์ และแรงบันดาลใจจากศิลปะญี่ปุ่น นอกจากนี้ ท่าทางของมาร์เกอริตที่จดจ่ออยู่กับเสียงเพลง รวมถึงการใช้ลายเส้นและฝีแปรงที่หนักแน่นตามสไตล์ Post-Impressionism ยังสะท้อนถึงช่วงเวลาแห่งสมาธิและความสงบอันเป็นเอกลักษณ์ของภาพนี้ ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่ Kunstmuseum Basel ประเทศสวิตเซอร์แลนด์